สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆที่อยู่ที่บ้านแล้วก็เด็กๆที่อยู่โรงเรียนทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะสัปดาห์นี้เราเรียนกันถึงหน่วยอะไรแล้วคะครูอ้อมครูกิฟต์
เคลื่อนไหวและจังหวะ
หน่วยกลางวัน
กลางคืน
นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปออกกำลังกายในเพลง
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ลุกขึ้นมาแล้วเราก็ไปออกกำลังกายพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สนุกไหมคะสำหรับเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งที่คุณครูทั้ง3ท่านได้นำมาฝากเด็กๆในวันนี้
ค่ะ เด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ในขณะที่ทำกิจกรรมนะคะ ก็รบกวนนะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ มาให้คุณครูชมได้ทางไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทั้ง 3 ท่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ